อัดใส่พิมพ์เสร็จทั้งหมดแล้วสูตรนี้ก็จะได้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ชิ้นค่ะ ถ้าใครจะทำขายก็สามารถนำบรรจุใส่ถุงแล้วก็ซีลปากให้สนิทได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันค่ะ นี่นะคะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมถั่วอัด ดูส่วนประกอบกันได้เลยค่ะ ก็จะมีถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม หัวกะทิ สามร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทรายขาว เจ็ดสิบ กรัม น้ำตาลทรายแดง เจ็ดสิบ กรัม และสุดท้ายเกลือป่น ครึ่งช้อนชา เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เรานำถั่วเขียวเลาะเปลือกเนี่ยมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ น้ำแรกที่เราล้างเนี่ยเขาจะมีสีเหลืองขุ่นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็ล้างไปหลายๆน้ำเลยนะคะสักประมาณ ห้าหก น้ำจนกว่าน้ำจะใสค่ะ ล้างเสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำใส่ให้ท่วมถั่วเลยค่ะ แช่ถั่วทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สาม ชั่วโมงขึ้นไป พอแช่ถั่วครบ สาม ชั่วโมงแล้วเราก็นำสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอามาใส่ซึ้งค่ะ เตรียมที่จะนึ่งก่อนจะใส่เนี่ยปูด้วยผ้าขาวบางนะคะ ชุบน้ำให้หมาดๆด้วยค่ะทำรูตรงกลางนะคะ เพื่อที่จะให้ไอน้ำเนี่ยขึ้นมาได้สะดวก แล้วเราก็คลุมผ้าลงเลย นำขึ้นนึ่งนะคะ วิได้ตั้งน้ำไว้แล้ว น้ำเดือดแล้วค่ะ ปิดฝาใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาที พอเรานึ่งถั่วครบ สามสิบ นาทีแล้ว เราก็เอาลงไปตำในครกนะคะ นี่ค่ะตำเพียงแป๊บเดียวเขาก็ละเอียดแล้ว เพราะว่าเขาจะมีความนุ่มมากๆ ทีนี้เราจะเริ่มกวนกันเลยนะคะ เทถั่วลงไปในกระทะเลย ยังไม่ต้องจุดไฟ ตามด้วยกะทิค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทรายขาว และสุดท้ายน้ำตาลทรายแดง วิใส่น้ำตาลทรายแดงด้วยก็เพราะว่าเขาจะช่วยให้ขนมของเราเนี่ยมีสีเหลืองสวยยิ่งขึ้นค่ะจุดไฟได้เลยนะคะ ใช้ไฟอ่อน และเราก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าหยุดมือ นี่ค่ะ ถั่วของเราก็จะค่อยๆแห้งลงนะคะ ตอนนี้ถั่วของเราก็แห้งได้ที่แล้วค่ะ รวมระยะเวลาตั้งแต่เอาลงเตาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ นาที ถ้าใครไม่แน่ใจก็สามารถหยิบขึ้นมาปั้นได้ค่ะ นี่ค่ะ ถั่วของเราจะแห้งนะคะ สามารถปั้นได้ไม่ติดมือ แบบนี้ค่ะ ให้เราปิดแก๊สได้เลย แล้วก็นำไปพักไว้ในถาดค่ะ พอเขาเย็นตัวลงสนิทแล้วเราก็จะอัดลงพิมพ์กันเลยนะคะ นวดซะหน่อยค่ะ และเราก็หยิบขึ้นมาได้เลยค่ะหนึ่งลูกให้ชั่งน้ำหนักได้เลยนะคะอยู่ที่สิบห้ากรัม ชั่งน้ำหนักแล้วเราก็มาอัดลงพิมพ์ได้เลยค่ะอันนี้เป็นพิมพ์ถั่วอัดนะคะราคาอันละยี่สิบบาทหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ทำขนมได้เลยค่ะ วางขนมลงไปแล้วก็อัดเลย กดลงไปให้แน่นๆนะคะ พอแน่นแล้วเรายกอันล่างเนี่ยขึ้นมาปึ๊บ อ่าแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ขนมแล้วนะคะ นี่หนึ่งชิ้น วางไว้ค่ะทำไปเรื่อยๆจนหมดเลย อัดใส่พิมพ์เสร็จทั้งหมดแล้วสูตรนี้ก็จะได้อยู่ที่สี่สิบเอ็ดชิ้นค่ะถ้าใครจะทำขายก็สามารถนำบรรจุใส่ถุงแล้วก็ซีลปากให้สนิทได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันค่ะ นี่นะคะ ชิมดูค่ะ อร่อยนะคะหวานน้อยค่ะทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะสามารถทำกินเองแล้วก็ทำขายก็ได้ค่ะวันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ